สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 21 เนาะพี่น้องจ๋า 21 กันยายน 2565 มาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูกันก่อนเนาะว่าของวันที่ 19 มาหรือเปล่านะคะ วันที่ 19 แอดให้เด่นไปที่ 4 0 แล้วก็ 8 นะคะ 4 0 แล้วก็ 8 วิ่งรูดที่ 4 ผลออก 6 ตัวก็คือ 4 4 0 7 0 9 นะคะ 44 ก็คือล่างของ 6 ตัว วิ่งรูดที่ 4 มานะคะ เด่นที่ 4 มาเข้าเบิ้ลนะคะ พี่น้องจะออกเบิ้ล 44 เนาะ ส่วนล่างของ 5 ตัวก็คือ 40 40 มาตัวที่แอดเน้น เด่นที่ 0 มานะคะ44 มา 40 มา แล้วก็ล่างของ 4 ตัวก็คือ 07 เด่นที่ 0 มานะคะ บนนะคะ 709 เด่นที่ 0 มาอีกนะคะ พี่น้องจ๋า 0 มาทั้ง 5 ตัว 4 ตัว แล้วก็บนนะคะ ส่วน 8 แอดหลุดไปเนาะไม่มีนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยเนาะแอดลง 2 สูตรนะคะ พี่น้องจ๋าลง 2 สูตรเนาะก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็ ชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างที่เป็นตารางเนาะลง 2 สูตรเด้อสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะ เผื่อมาเจอสูตรนี้สูตรนี้เข้าทำไมดูสูตรนั้นดูสูตร เดี๋ยวว่าแอดเขียนใหม่อีกนะคะแอดไม่ได้เขียนใหม่เด้อลงแล้วลงเลยลงแล้วลงเลยนะคะ ไม่มีเวลามานั่งอัดคลิปใหม่เนาะพี่น้องจ๋าขนาดเวลาที่จะทำลงให้พี่ๆในแต่ละรอบ ยังน้อยนะคะ กว่าจะได้แนวทางแต่ละวันแต่ละรอบ เกือบเที่ยงคืนนะคะ ทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะเพราะว่าแอดก็ทำงานประจำไปด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจ รักสุขภาพนะคะ อยากลดหุ่นผิวสวยนะคะ สนใจทักทายหาแอดได้เนาะตาม ID Line นี้เลยนะคะ กาแฟนะคะพี่น้องจ๋า มีกาแฟนะคะ แล้วก็โปรตีนเนาะทานเป็นเซตเห็นผลเร็วมากเลยนะคะ ทักทายแอดได้นะคะ ติดต่อสอบถามหรือจะ ถามโปรโมชั่นก่อนก็ได้นะคะ ตอนนี้เมื่อวานก็แพ็คส่งไป 7 บ้านเนาะ7เซตนะคะพี่น้องจ๋า7เซตจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ โปรตีนก็จะมี2ตัวนะคะ กาแฟนะคะ กาแฟ2กล่องโปรตีน2จะทานได้1เดือนพอดีนะคะ จะทานได้1เดือนพอดีนะคะ ติดต่อสอบถามราคาได้เนาะโปรตีน2ตัวนี้นะคะ แตกต่างกันนะคะ สนใจทักทายได้เนาะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาช่วยแอดอุดหนุนในเด้อ อุดหนุนแอดในเด้อพี่น้องจ๋า จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆเนาะ ดูผลของวันที่19แล้ว เราไปดูของวันที่20กันเนาะ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถผ่านไปได้เลยเนาะ ย้ำนะคะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ มาดูตัวเด่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ประมาณ 27 28 29 ตุลานะคะ แอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้เด้อ แอดทำกิจกรรมกับทางบริษัทนะคะ มี ไปต่างจังหวัดนะคะ แอดก็จะไม่ได้มีเวลามานั่งอัดคลิปเนาะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าในกลุ่มนะคะ แอดก็ จะคำนวณแล้วถ่ายเข้าไปเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าไม่ต้องมานั่งอัดคลิปเนาะ บวกคำนวณออกมาแล้วก็ส่งให้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามตามไลน์นี้นะคะ เข้ากลุ่มนะคะ แอดไลน์ตามนี้เนาะ สนใจกาแฟก็แอดหาไลน์ตามนี้นะคะ ติดต่อสอบถามพูดคุยได้เนาะ แต่ว่าแอดไม่ได้ให้แนวทางทีละคนนะคะ เพราะว่าเยอะมากเลย ขอทีละคนทีละคนนะคะ คือจะเข้ากลุ่มก็เข้าไปเลย แอดก็ได้ส่งทีเดียวเลยนะคะ พี่น้องจ๋าติดต่อสอบถามได้นะคะ มาดูตัวเด่นกันนะคะ ว่าวันนี้แอดมีตัวไหนกันบ้าง จับยากยากพี่น้องจ๋ารอบนี้ รอบที่แล้วก็ยากนะคะ แต่รอบนี้ยัง หลายตัวกว่าอีก โอ้ยพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อรอบนี้ นี่ก็4 ทุ่มแล้วเพิ่งได้อัดคลิปฮานอยยังไม่ได้ทำเลยพี่ๆจ๋าแอดเริ่มแสบตาแล้ว กว่าจะคำนวณเสร็จ4 ทุ่มกว่าแล้ว4 ทุ่ม 10 นาที เพิ่งเริ่มคลิปแรกนะคะ วันหนึ่งก็ฮานอย2ลาว2เนาะ ช่องเล็กอีกนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องพนิดาพารวยด้วยเนาะเป็นช่องรองของน้องหวึ่งเองนะคะฝากไปกดไลค์กดแชร์ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ ทำสำรองไว้เนาะพี่ๆจ๋าเผื่อวันหนึ่งเราก็ไม่รู้เนาะ มาดูกันนะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะตัวเด่นแอดก็จะมี1มี5แล้วก็8แต่ถ้าใครชอบ3เอา3ไปด้วยเด้อพี่น้องจ๋าระหว่าง4ตัวนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปตามต่อกันใน ชุด2ตัวบนล่างเนาะที่เป็นตารางอีกต่อหนึ่งนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูด และจะวิ่งรูดที่8นะคะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่8 8ก็จะมี80 81 82 83 84นะคะเอาปากกากระสีเบิดอีกแล้ว เมื่อวานไปซื้อกระดาษมาปากกาหมดวันนี้ มาหมดไม่พร้อมกันพี่น้องเอ้ยลืมเช็คของ84 85 86 87 88แล้วก็89นะคะอาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแอดหาปากกาใหม่กัน สำหรับ8นะคะก็จะมี81เนาะ83 85 ล่างไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาจับคู่พร้อมกันเลยนะคะพี่น้องจ๋า85 86 87แล้วก็ 89 นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูเนาะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ ไม่ชอบเหมือนตัวที่แอดเน้นก็สามารถเลือกดูตัวอื่นได้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ ก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ พี่น้องจ๋าก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ